มิจฉาชีพเยอะฟังไว้จะได้ไม่ถูกกลอกนะครับวันนี้สําคัญครับ1พฤษภาคมแบงค์ชาติออกประกาศแล้วนะครับว่าราจะโอนเงินด้วยโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันต่างๆเขาจะมีมาตรการนะครับโอนเงินเกิน5 0,000บาทขึ้นไปคุณต้องยืนยันตัวตนก่อนโอนด้วยการสแกนใบหน้าขอภัยสะอึกนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับวงเงินเกิน5 0,000บาทจะโอนผ่านแอปต่างๆต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้า มิฉะนั้นแล้วตอนนี้ใครมีเวลานะครับอะไปที่สมมติคุณมีแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินคุณก็ไปที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับเพื่อขอยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าวงเงิน50,000บาทตอนน่อ1บัญชีนะครับสูงสุดของวันก็ไม่เกิน2,000สนบาทหรืออาจจะปรับวงเงินอะไรก็แล้วแต่แต่ละแบงก์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับมิฉนะนั้นมาตรการนี้จะออกมาป้องกันมิจฉาชีพ ที่จะมาดูดเงินในแอปพลิเคชันของเงินของเรานะครับมีฉะนั้นแล้ววงเงินโอนเกิน50,000บาทวงเงินที่ไม่ถึงไม่เป็นไรนะแต่แต่ว่าถ้าโอนเกิน50,000บาทขึ้นไปต่อนหนึ่งบัญชีคุณต้องยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าไปที่แบงค์ไปที่แบงค์งนะครับ ให้แบงค์เขาเดำเนินการให้บางแบงค์เนะีเก็บใบหน้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาแต่บางแบงค์บางแอปพลิเคชันยังไม่เก็บใบหน้านะครับธนาคารแต่ละธนาคารเริ่มไม่เหมือนกันกดเกณฑ์ต่างๆไม่เหมือนกันนะครับแต่เอาง่ายๆตั้งแต่1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเอาฟังข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วแชร์ให้อนุนวัตรจัดให้หน่อยนะครับเป็นสึกแล้วครับ